อันยองฮาเซโยสำหรับตนแล้วทีมชาติไทยถือว่าเป็นตัวเต็งในการลุ้นแชมป์เสมอ เป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีคุณภาพสูง แต่ก็มองว่าไม่ได้แกร่งกว่าเวียดนามในตอนนี้เท่าไหร่ จะพยายามทำให้ดีที่สุด และมั่นใจว่าทีมเวียดนามสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ เวียดนามยิงไม่ได้ไทยเองก็ยิงไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นมองว่าทั้งสองทีมคงจะต้องหาทางในการทำประตูให้ได้ ส่วนเรื่องที่มาโน่โพกิ้งเคยคุมทีมในเวียดนามนั้นไม่ได้มีอะไรต้องเป็นกังวล เพราะทีมเวียดนามก็เจอกับทีมไทยมาหลายครั้ง รู้จักผู้เล่นไทยดีเช่นกัน ในส่วนของอุ้มธีรทรบุญมาทานและเจชนาธิปสงกระสินที่เล่นในเจลีกญี่ปุ่นด้วยว่าทั้งสองคนเป็นผู้เล่นที่ดี ถ้าเทียบกับตอนที่ไทยเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ไม่มีทั้งสองคนมาร่วมทีมนั้น ทีมไทยเปลี่ยนไปมีการเคลื่อนไหวที่ดีมากๆ
Ai cũng biết Thái Lan là ứng viên hàng đầu cho chức vô địch a ép ép Cup năm nay. Họ vốn dĩ là đội tuyển mạnh, ở giải nào cũng là ứng viên. Họ sở hữu đội hình chất lượng. Tất nhiên, chưa có gì quá nổi bật ở Thái Lan, nhưng không thể nói họ không phải đội bóng mạnh. Tôi luôn tôn trọng họ, hát lờ vê Park Hang-seo mở lời trong cuộc họp báo trên sân quốc gia Singapore sáng hai mươi hai tháng mười hai. Còn Việt Nam sẽ cố gắng hết sức, có thể chưa thỏa mãn hết người hâm mộ, nhưng chắc chắn chúng tôi luôn nỗ lực. Không khẳng định một trăm phần trăm, nhưng chúng tôi có thể chiến thắng.